I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness.
สวัสดีครับพบกับผมเซียนพีเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับ วันนี้ สิบเจ็ด ธันวานะครับ มีบอลเล่นพอประมาณนะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับ วันนี้ทีเด็ดสี่คู่นะครับ ประจำวันที่ สิบเจ็ด นะครับผมเดี๋ยวขอย้อนที่เมื่อวานนะครับ ที่ให้ไป สาม คู่นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของคู่แรกนะครับ ต่อเชลซีเพอร์นูลา ก็เชลซีก็เรียบลำมาเลยครับ เสมอกับเอเวอร์ตัน หนึ่งหนึ่ง นะครับผมอะไรก็ไม่รู้นะครับ มาคู่ที่สองที่ให้ไปก็ลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลก็เปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้สามต่อหนึ่งนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้กับสเปอร์นะครับ ยกเลิกการแข่งขันนะครับ ส่วนสาเหตุนี่อาจจะเป็นเพราะ เอ่ออาการอาการติดอาการติดโควิดของนักเตะนะครับ หรือว่าเหตุผลอื่นอะไรก็ตามนะครับ ก็ยกเลิกไปนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูนะครับสี่คู่นะครับ เน้นๆที่จะให้ไปนะครับผม ก็ มาที่คู่แรกนะครับ ไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผม ก็จะเป็นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโวล์ฟสบวร์กนะครับผม ก็สถิติ ห้านัดหลังสุดของบาเยิร์นนี่ชนะรวดเลยนะครับ ถือว่าดีมากครับนัดล่าสุดก็บุกไปชนะสตุ๊ตการ์ทมาได้ห้าต่อศูนย์นะครับผม ส่วนทางด้านโวล์ฟสบวร์กนี่ก็ห้านัดหลังแพ้ แพ้ตัดกันติดเลยนะครับ ก็ แมตช์ล่าสุดก็ไปแพ้กับโคโลนมานะครับ แพ้บ้านะครับ ก็บาเยิร์นก็ตามฟอร์มนะครับ เดินเครื่องได้อย่างมั่นคงอีกครั้งนะหลังจากฟาดไปสิบสองแต้มนะครับ จากสี่นัดล่าสุดนะครับทำให้เป็นจ่าฝูงของตารางอยู่แบบสบายใจเลยนะครับ ตรงข้ามกับโวล์ฟสบวร์กเนี่ยที่ยังหา เขาเลยแหละยังหาฟอร์มตัวเองไม่ได้นะครับ เนื่องจากแพ้มาสี่เกมซ้อนในบอลลีกนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สิบเอ็ดของตารางเป็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเกมนี้ก็ราราคาบอลเปิดมาให้บาเยิร์นต่อสองลูกควบนะครับ เกมนี้ผมแนะนำให้ต่อบาเยิร์นไปเลยนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่า ราคามันจะแพงไปหน่อยนะครับ แต่ว่ากับเกมรุกของบาเยิร์นตอนนี้ต้องบอกว่าดุดันมากนะครับ เครื่องกำลังติดนะครับ บอกว่า เอาแน่นอนครับ ยังไงก็มีโอกาสที่จะยิงทะลุราคาชัวร์แน่นอนนะครับ อีกอย่างโวล์ฟสบวร์กเนี่ยก็ ตกอยู่ในสภาวะที่แย่พอสมควรนะครับ ดูทรงแล้วก็น่าจะ โดนบาเยิร์นถล่มแน่นอนนะครับ วันนี้ เกมนี้ผมให้ ต่อบาเยิร์น พิชิตชัยลุย ก็มาคู่ที่สองนะครับ กระโดดไปที่เซเรียอาอิตาลีนะครับผม ลาซิโอนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจนัวโจเนียนะครับผม ก็ ผลงานห้านัดหลังสุดของลาซิโอนะครับ แข่งไป ก็แข่งไปห้าสิ ชนะ ชนะหนึ่งนะครับ เสมอสองแพ้สองนะครับ ส่วนทางด้านของเจนัวเนี่ยห้านัดหลังสุดก็ชนะหนึ่งนะครับ เสมอหนึ่งแพ้สามนะครับ นัดนัดล่าสุดก็ชนะซาแลร์นิตาน่ามาหนึ่งศูนย์นะครับในบ้านนะครับผม ก็ลาซิโอก็เรียกได้ว่าผลงานย่ำแย่ อยู่นะครับ ช่วงหลังอาการหนักครับ บอกเลยว่าหนัก ห้าเกมหลังสุดก็ชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนทางด้านของเจนัวเนี่ยผลงานในลีกก็ย่ำแย่หนักนะครับ ไม่ชนะใครมาเลยนะครับสิบสี่เกมติดนะครับ เกมรุกก็ฝืดสนิทเลย แล้วก็ไอแต่ว่าไอบอลถ้วยโคปาอิตาเลียนะก็เพิ่งบุกเอาชนะ ซาแลร์นิตาด้าซาแลร์นิตาด้ามาได้หนึ่งศูนย์นะครับ ถือเป็นชัยชนะเกมแรกครับ ภายใต้การทีมของเชว่านะครับ เรทราคาคู่นี้เปิดออกมาให้ อินซีฟ้าขาวเนี่ยเป็นฝ่ายต่อลูกควบครึ่งนะครับ แนะนำให้อยู่ เจนัวดีกว่าครับ ลองเจนัวดีกว่านะครับผม เชื่อว่าวันนี้ลาซิโอน่าจะเอาชนะไปได้นะครับ แต่อาจจะยิงไม่ถึงเกณฑ์ราคาฝั่งต่อนะครับ เพราะช่วงหลังก็ มีผลงานที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ในขณะที่เจนัวเนี่ยได้ความมั่นใจมาจากการเก็บชัยในบอลถ้วยเอโคปาของอิตาเลียมานะครับ เกมนี้ก็น่าจะสู้อย่างเต็มที่นะครับ ดังนั้นผมเลยมองว่าลาซิโอเนี่ยน่าจะชนะไม่ขาดนะครับ และเรทราคาเปิดออกมา หนึ่งจุดสองห้า แบบนี้อยู่ลองดีกว่านะครับ ลุยลอง เจนัวโจเนีย ก็มาคู่ที่สามครับ ยังอยู่กันที่ เซเรีย อา นะครับ ก็ซาแลนิตาน่านะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานนะครับโห ดูเดือดนะครับ ก็ฟอร์มห้านัดหลังสุดก็ ของซาแลนิตาน่านี่ก็แพ้ไปสี่เสมอหนึ่งครับ ก็ที่บุกไป แพ้เจนัวมาศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านของอินเตอร์มิลานเนี่ยห้านัดหลังสุดก็ ชนะสี่เอ่อแพ้หนึ่งนะครับ แล้วก็นัดล่าสุดก็บุกไปชนะกายาลี่มาสี่ต่อศูนย์เลยนะครับ โหดมากนะครับ ซาแลนิตาน่านี่ก็ผลงานก็ย่ำแย่อย่างหนักนะครับ ไม่ชนะใครมาเจ็ดเกมติดเลยนะครับ จมอยู่บ๊วยของตารางเลยนะครับตอนนี้ ในขณะที่อินเตอร์มิลานเนี่ยผลงานยอดเยี่ยมมากๆนะครับ เพราะชนะมาห้าเกมติดครับ รั้งอยู่จ่าฝูงของตาราง เรทราคาวันนี้เปิดออกมาให้อินเตอร์เนี่ยเป็นฝ่ายต่อสองลูกลบสิบนะครับ แนะนำให้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดนะครับ เพราะว่าฟอร์มของอินเตอร์ตอนนี้เรียกได้ว่าเหนือกว่ามากเลยนะครับ ทั้งแข็งแกร่งแล้วเกมรุกก็เฉียบคมนะครับ เกมนี้ก็เจอกับบ๊วยอย่างของตารางเนี่ยที่ผลงานย่ำแย่สภาพจิตใจห่อเหี่ยวนะครับ เชื่อว่าวันนี้อินเตอร์จะเอาชนะได้อย่างแน่นอนนะครับ คู่นี้ฟันธงต่ออินเตอร์มิลานชูชัยลุย ก็มาที่คู่สุดท้ายครับกระโดดมาที่ลาลิก้าสเปนนะครับเซลตาบีโก้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอสปันยอนนะครับผม ก็ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเซลตาบิโก้นะครับ ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับ นัดล่าสุดก็บุกไปเสมอกับอันดอร่ามาครับในบอลถ้วยโกปาเดลเรย์นะครับ ส่วนเอสปันยอนนี่ ฟอร์มห้านัดหลังสุดก็ชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับ นัดล่าสุดก็ ไปชนะคริสโตแอตเลติโกนะครับ สองหนึ่ง นะครับในเกมโกปาเดลเรย์นะครับผม ก็เรียกได้ว่าชั่วโมงนี้เอสปันยอนนี่กำลังโชว์ฟอร์มได้แบบสุดๆเลยนะครับ หลังจากห้านัดท้ายรวมทุกรายการเนี่ยเป็นฝ่ายกระชากชัยมาครองได้มากถึงสี่ครั้งเลยนะครับ ยิ่งวันนี้จะกลับมาใช้งานผู้เล่นชุดใหญ่ได้อีกด้วยบอกเลยบอกได้เลยนะว่าเกมนี้น่าจะเข้าวินแน่นอนนะครับ ในขณะที่เซลตาบิโก้เนี่ย วันนี้เป็นเจ้าบ้านเกมล่าสุดก็เพิ่งปลดล็อกกลับมาคว้าชัยได้อีกครั้งในรอบสามเกมนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเกมนี้เป็นงานยากนะครับ เพราะว่าต้องเปิดบ้านรับมือกับคู่แข่งที่กำลังฟอร์มแบบ ฟอร์มกำลังขึ้นนะครับ แต่มันก็น่าแปลกใจอยู่นะครับ ที่วันนี้ ให้เซลตาบิโก้ต่อ ศูนย์จุดห้า ก็งงๆอยู่เหมือนกันครับ ทั้งที่ผลงานโดยรวมนี่แย่กว่านะครับ อืม ถ้านับจากผลงานในชั่วโมงนี้นะ แล้วผมว่าผมไม่ขอไปเสี่ยงต่อเซลตาบิโก้ดีกว่า ผมให้ลองเอสปันยอนนะครับ ลุย ก็สี่คู่ที่ให้ไปวันนี้ครับ ก็จะเป็นทางด้านของคู่แรกนะครับ ต่อบาเยิร์นมิวนิกเพอร์นูลา ลองเจนัวโจเนีย แล้วก็ต่ออินเตอร์มิลานงูยักษ์ <laughs> แล้วก็ ลองทางด้านของเอสปันยอนนะครับ สี่คู่เน้นๆวันนี้ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็กดติดตามกันได้นะครับ หรือว่า แอดไลน์มาได้ที่ เอส แอล บี เอส สามสิบ นะครับ แอดมาได้เป็นสมาชิกร่วมกันนะครับ แล้วก็มีทีเด็ดให้หนึ่งตัวเน้นๆนะครับ มั่นใจประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าคู่เดียวแบบนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ พบกันพรุ่งนี้วัน วันเสาร์วันที่สิบแปดนะครับ บอลเยอะนะครับผม แล้วพบกันนะครับ ลุย รับทรัพย์ไปดิ